ตอนที่หนึ่งหาโลหิตมาปรุงยาณเมืองแห่งหนึ่งมีพระราชานามว่าฟาริดุล เป็นพระราชาที่มีคุณธรรมปกครองดูแลบ้านเมืองและอาณาประชาราษฎร์อย่างสงบสุขมานานปี ต่อมาเมื่ออายุมากขึ้นก็เกิดล้มป่วยด้วยโรคในทรวงอก แม้หมอหลวงจะปรุงยาหลายขนาดให้ดื่มกินแต่อาการก็ไม่ดีขึ้น กระทั่งหมอหลวงได้กราบทูลว่าโรคนี้พอมีหนทางรักษาได้โดยต้องนำเลือดเด็กมาผสมกับตัวยานี้ แต่จะให้ได้ผลดีก็ต้องนำตัวเด็กมาทำการที่นี่ ต่อหน้าพระองค์เพื่อที่จะได้เลือดที่อุ่นๆมาผสมก็จะได้ตัวยาที่มีคุณสมบัติเป็นเลิศรักษาโรคนี้ได้ผลดีแต่หากไม่เร่งรีบภายใน3 เดือนพระองค์ก็จะถึงแก่สวรรคต พระราชาได้ฟังเช่นนั้นจึงสั่งให้ทหารเอาทองคำเท่าผลฟัก บรรทุกใส่หลังม้าไปตีฆ้องร้องป่าวทั่วไปว่าหากผู้ใดมีบุตรชายทางสำนักพระราชวังต้องการจะนำเด็กเพื่อเอาเลือดมาผสมปรุงยาเพื่อรักษาชีวิตพระราชาโดยการเอาเด็กมาแลกกับทองคำนี้ไปได้เลยจนกระทั่งวันต่อมาได้มีหญิงชาวบ้านยากจนคนหนึ่งเดินมากับลูกชายเข้าพบทหารกลุ่มนั้นและกล่าวว่าข้าได้ยินประกาศนี้จึงนำไปปรึกษากับสามีลูกชายของเรามีมากถึง9 คน ฐานะก็ยากจนขัดสนข้นแค้นยิ่งนักหากจะยอมมอบให้ลูกคนนี้แลกกับทองคำก้อนใหญ่นั้นก็จะทำให้ชีวิตอีกหลายชีวิตในครอบครัวดีขึ้นอย่างแน่นอน ทหารได้มอบทองคำให้กับแม่ไปแล้วนำตัวเด็กมาเด็กชายร้องไห้วิงวอนต่อแม่ว่าอย่าทำเช่นนี้เลยส่วนผู้เป็นแม่น้ำตาก็ไหลรินรีบเดินหนีไปด้วยใจที่ปวดร้าวเป็นที่สุด ขณะเดียวกันที่ในพระราชวังพระราชานั่งครุ่นคิดอยู่อย่างหนัก จึงหันไปปรึกษาอำมาตย์ราชครูว่า เด็กไม่มีความผิดอันใดแล้วจะไปเชือดคอเอาเลือดมาปรุงเป็นยาเช่นนี้จะเป็นบาปบุญคุณโทษประการใดบ้างทั้งอำมาตย์และราชครูจึงทูลว่าการฆ่าเด็กที่ไม่ได้ทำความผิดอันใดนั้นก็น่าจะบาปกรรมหนักอยู่พะยะค่ะ แต่การฆ่าเด็กในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเสียสละเลือดและชีวิตใช้ในการปรุงยาเพื่อให้ผู้เป็นพระราชาที่ปกครองดูแลบ้านเมืองได้มีชีวิตที่ยืนยาวต่อไปแต่หากไม่ได้โลหิตของเด็กมาปรุงยาครั้งนี้พระองค์ก็จะถึงแก่สวรรคต บ้านเมืองก็จะเกิดการจลาจลจากการแย่งชิงอำนาจ จะมีข้าศึกและศัตรูมาบุกลุกลานสร้างความเสียหายแก่บ้านเมืองทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นอย่างมาก ซึ่งนั่นจะเป็นการสร้างบาปซะยิ่งกว่าพะยะค่ะพระราชาทรงคิดไตร่ตรอง เมื่อความเห็นของทุกคนเห็นพ้องต้องกันเช่นนี้ก็ต้องตามใจ จึงรับสั่งให้ทหารนำเด็กเข้ามาทันทีเมื่อเด็กน้อยเดินเข้ามาถึงหน้าพระที่นั่งพระราชาก็นึกแปลกใจที่เห็นเด็กชายมองสบตาพระองค์พร้อมยิ้มและหัวเราะเบาๆเหมือนมีความคิดอะไรบางอย่าง พระราชาเห็นเด็กน้อยแสดงอาการเช่นนั้นจึงสงสัยถามว่าบัดนี้ตัวเจ้ากำลังจะถึงแก่ความตายแล้วไม่กลัวเหรอ เหตุใดจึงต้องยิ้มออกมาเช่นนั้นเด็กชายพูดว่าพระองค์เป็นพระราชาทรงดูแลประชาชนเสมือนพ่อดูแลลูกแต่มาบัดนี้มีความประสงค์จะฆ่าข้าพเจ้าเสียเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าพเจ้าจะไปฟ้องร้องขอความเมตตาจากผู้ใดได้อีก เด็กน้อยพูดต่อ ข้าพเจ้าคิดอยู่หลายประการอันปกติทั่วไปนั้นพ่อแม่จะต้องรักลูกหากลูกเกิดเจ็บป่วยหรือประสบกับเพศภัยพ่อแม่ก็ต้องปกป้องแม้จะเอาชีวิตเข้าแลกก็ตามแต่ดูเอาเถิดบัดนี้พ่อแม่ของข้าพเจ้าเห็นแก่ทองคำโตเท่าผลฟักยอมแลกกับชีวิตของข้าพเจ้าได้ เมื่อเป็นเช่นนี้จะไม่ให้ข้าพเจ้านึกขำกับชะตากรรมที่ได้รับได้อย่างไรกัน และเมื่อพระองค์ทรงเห็นชอบตามที่หมอหลวงและเสนาอำมาตย์เสนอแนะให้นำโลหิตของข้าพเจ้ามาปรุงเป็นยาเพื่อรักษาโรคของพระองค์แต่พระองค์ผู้เป็นพระราชาซึ่งอยู่ในคุณธรรมเสมอมา อันเป็นที่รับรู้ของคนทั่วไป แต่พระองค์กลับไม่ได้ปกป้องชีวิตของข้าพเจ้าผู้เป็นประชาชนคนตัวเล็กที่ไม่ได้ทำความผิดอันใดเลยพระองค์กลับทรงรักชีวิตของพระองค์เองมากกว่าซึ่งข้าพเจ้าคิดว่าช่างไม่มีความยุติธรรมแก่ข้าพเจ้าเลยสักนิด นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ข้าพเจ้าต้องหัวเราะเยาะเย้ยต่อโชคชะตาของตนเองออกมาเช่นนั้นพระราชานั่งฟังนิ่ง แล้วเด็กน้อยจึงพูดต่อ ข้าพเจ้าระลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าผู้สร้างโลกผู้สร้างมนุษย์และสัตว์ต่างๆและทั้งยังได้สร้างให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ แต่พระผู้เป็นเจ้าก็ไม่ได้ละเลยต่อการดูแลความสมดุลของมนุษย์บนโลกนี้เลย พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงสร้างสมุนไพรให้เป็นยาเพื่อรักษาโรคต่างๆให้ด้วยเช่นกันแล้วทำไมโรคของพระองค์จึงไม่มียารักษาได้จึงต้องใช้เลือดของเด็กในการปรุงยาครั้งนี้ เมื่อพระราชาได้ฟังเช่นนั้นก็ทำให้ชวนคิดจึงตรัสกับหมอและเหล่าขุนนางอำมาตย์ว่า เราเป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรมมาโดยตลอด จะให้เราเอาเลือดเด็กมาปรุงเป็นยารักษาตัวเรานั้น ไม่บังควรอย่างยิ่ง แม้วันนี้โรคจะหายดีแล้วแต่สักวันหนึ่งเราก็ต้องตายอยู่ดีซึ่งการฆ่าเด็กน้อยในครั้งนี้จะเป็นที่โจษจันลือไปในทางที่เสียหายกลายเป็นตาบาปของเราตลอดไป แล้วพระราชาหันมาพูดกับเด็กว่า ขอบใจมากนะที่ทำให้ข้าไม่เป็นพระราชาที่มีมลทินในครั้งนี้ ข้าคิดว่าชีวิตของข้าข้าจะปล่อยให้พระผู้เป็นเจ้าเบื้องบนได้ทรงกำหนดชะตาชีวิตของข้าเองจะดีกว่า เอาละเราจะปล่อยตัวของเจ้า ให้กลับไปสู่อ้อมกอดของพ่อแม่และพี่ๆน้องๆของเจ้า และข้าจะมอบเสื้อผ้าเงินทองให้กับเจ้าอีกด้วยเด็กชายวัย12 ปีได้รับการปล่อยตัวให้กลับบ้านพร้อมด้วยเสื้อผ้าเงินทองมากมายสร้างความยินดีให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก นับจากวันนั้นพระราชาก็หายจากอาการเจ็บป่วยด้วยโรคทรวงอกและมีชีวิตที่ยืนยาวคอยทำนุบำรุงดูแลบ้านเมืองและประชาชนไปอีกนานหลายปี เรื่องที่สองสมบัติใต้แผ่นดิน เรื่องมีอยู่ว่าที่เมืองเปอร์เซีย มีพ่อค้าผู้หนึ่งชื่ออาซันที่ระยะหลังกิจการไม่ดีอีกทั้งมีโรครุมเร้าทำให้ยากจนลงและคิดว่าคงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานนัก จึงประกาศขายบ้านพร้อมที่ดิน ต่อมาเศรษฐีบารูซึ่งเป็นเศรษฐีที่อยู่อีกเมืองหนึ่งเดินทางมาค้าขายที่เมืองนี้เห็นป้ายประกาศจึงมีความสนใจเพราะเขาเองก็มีความต้องการที่จะมีบ้านสักหลังที่เมืองแห่งนี้เหมือนกันจึงได้ทำการตกลงซื้อขายกันเป็นที่เรียบร้อย อาซันขนของไปอยู่บ้านเล็กๆนอกเมืองอยากใช้ชีวิตอย่างสงบในบั้นปลายของชีวิตเพราะเขาคิดว่าอีกไม่นานนักก็ต้องตายจากโลกที่เป็นอยู่นี้เมื่อท่านเศรษฐีบารูให้ลูกน้องมาทำการรื้อบ้านและปรับที่ดินเพื่อที่จะสร้างคฤหาสน์หลังใหม่ขึ้นแต่แล้วลูกน้องก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาบอกว่าขุดพบหีบอยู่ใต้ดินจึงต้องการให้ท่านเศรษฐีไปดูและเมื่อเปิดหีบออกดูก็พบว่าภายในหีบใบนั้นมีเพชรนิลจินดาและเงินทองมากมายทำให้ทุกคนตกใจเหล่าลูกน้องต่างพากันดีใจที่เจ้านายของตนซื้อบ้านเก่าและที่ดินแล้วยังได้สมบัติแถมมาอีกด้วย แต่ท่านบารูกลับไม่ได้ยินดีกับสมบัติเหล่านั้นเลยรีบสั่งให้คนไปตามให้นายอาซันเจ้าของที่ดินเดิมมาดูเมื่ออาซันมาเห็นก็รู้สึกแปลกใจเพราะเขาไม่เคยรู้เลยว่ามีหีบสมบัติฝังอยู่ใต้บ้านหลังนี้และพ่อแม่ของเขาที่ตายไปก็คงไม่รู้เหมือนกันไม่เช่นนั้นก็คงจะบอกเขาไปนานแล้วจึงมีคำถามว่าแล้วสมบัตินี้จะต้องตกเป็นของใครกันเศรษฐีบารูบอกว่าจะเป็นของใครมาจากไหนก็ช่างเถอะ เมื่อมันอยู่ในที่ดินของท่านท่านก็ควรที่จะรับไป อาซันรีบปฏิเสธแล้วบอกว่าเมื่อครั้งที่เราอยู่ที่นี่สิ่งของมีค่าเหล่านี้เราไม่เคยพบเห็นมาก่อน ครั้นเมื่อเราขายบ้านขายที่ดินให้ท่านไปแล้วทรัพย์สินเหล่านี้ก็ควรที่จะเป็นของท่านทำเอาลูกน้องของบาลูงงเป็นไก่ตาแตกต่างกระซิบกระซาบบอกว่าหากท่านเศรษฐีไม่บอกอาซันแล้วเก็บมาเงียบๆอาซันก็คงไม่รู้หรอกแล้วทำไมต้องบอกเขาด้วยนะไม่เข้าใจเลยท่านบาลูคงรู้ว่าลูกน้องกำลังพูดอะไรอยู่จึงหันไปทำสีหน้าไม่พอใจ แล้วบาลูก็พูดกับอาซันอีกว่า โปรดรับสมบัตินี้ไปเถิดเพราะมันอยู่ในที่ดินของท่านมาก่อนก่อนที่ข้าจะขุดเจอซะอีกแต่อาซันรีบปฏิเสธบอกว่าเมื่อครั้งที่ข้าอยู่ก็เป็นของข้าแต่เมื่อขายให้ท่านไปแล้วของเหล่านี้ก็ควรที่จะเป็นของท่านโดยชอบธรรมข้ารับไปไม่ได้หรอกเล่นเอาคนที่อยู่ในนั้นเกาหัวทำหน้างงๆนี่พวกเขาสองคนเกี่ยงกันที่จะรับเป็นเจ้าของสมบัติเหล่านี้เหรอ โอ้อะไรกันนี่เมื่อตกลงกันไม่ได้ทั้งสองจึงพากันไปหาท่านผู้พิพากษาช่วยตัดสินให้หน่อย แต่ท่านผู้พิพากษาก็ตัดสินไม่ได้เพราะไม่มีใครยอมรับและยังเกี่ยงกันที่จะยกทรัพย์สมบัติให้อีกฝ่ายหนึ่งอยู่ล่ำไปเมื่อตัดสินกันไม่ได้ท่านผู้พิพากษาจึงพาทั้งสองไปเข้าเฝ้าพระราชาในพระราชวัง พระราชาจึงถามทั้งสองฝ่ายว่าตกลงใครจะรับสมบัติเหล่านี้ไป แต่ทั้งสองต่างปฏิเสธและบอกว่าอีกฝ่ายสมควรที่จะมีความชอบธรรมในการเป็นเจ้าของทรัพย์สินนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้พระราชาก็ตัดสินใจไม่ได้เหมือนกันจึงให้ผู้พิพากษาและเสนาบดีช่วยกันคิดว่าจะทำประการใดกับเจ้าสมบัติที่มีปัญหานี้ผู้พิพากษากับเสนาบดีคิดแล้วจึงทูลต่อพระราชาว่า เมื่อพ่อค้าทั้งสองไม่ยอมรับสมบัติใต้แผ่นดินนี้ ก็มีเพียงผู้เดียวที่เปรียบเสมือนเป็นเจ้าของแผ่นดินทั่วเมืองแห่งนี้นั่นก็คือ พระราชาผู้เป็นเจ้าแผ่นดินนั่นเองพระราชาจึงตรัสว่า แต่เราเป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรมฉะไหนเลยจะเอาสมบัติของประชาชนของเรามาเป็นของตนเองได้เล่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พวกท่านทั้งสองมีบุตรธิดากันหรือไม่อาซานผู้ขายที่ดินบอกว่าเขามีลูกชายอายุ20ปีอยู่คนหนึ่ง ส่วนบารูผู้ซื้อที่ดินก็บอกว่าเขามีลูกสาวคนหนึ่งอายุ18ปีเช่นกัน พระราชายิ้มและตรัสว่าเอาอย่างนี้พวกท่านก็ให้ลูกชายกับลูกสาวแต่งงานกัน แล้วก็ยกทรัพย์สมบัติที่ขุดมาได้นั้นให้พวกเขาไปก็น่าจะเป็นการดีนะใช่ไหมคู่กรณีทั้งสองฝ่ายต่างยิ้มรับพอใจในสิ่งที่พระราชาเสนอแนะเป็นอย่างยิ่งในเวลาต่อมาอีกไม่นานนักก็มีพิธีแต่งงานของคู่บ่าวสาวและได้รับมอบสมบัติใต้พื้นดินที่มีปัญหานั้นให้เป็นสินสอดทองมั่นกันอีกด้วยพระราชาได้รับการสรรเสริญสดุดีจากปวงประชาชนว่ามีไหวพริบในการแก้ปัญหาครั้งนี้ได้อย่างยุติธรรมและทรงปกครองบ้านเมืองอย่างร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา เรื่องที่3เหตุเกิดจากการเข้าใจผิด วันหนึ่งพระราชาอัยรันได้เสด็จประพาสป่าเพื่อล่ากวาง มีเด็กเลี้ยงโคคนหนึ่งเห็นขบวนเสด็จก็บังเกิดความหวาดกลัวจึงวิ่งเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้พระราชาผ่านมาเห็นพุ่มไม้ไหวๆก็คิดว่าเป็นกวางแอบซ่อนอยู่ในนั้น จึงเอาธนูเล็งไปที่พุ่มไม้ ลูกศรพุ่งเข้าไปพลันได้ยินเสียงร้องและพุ่มไม้ก็สั่นไหวไปมาอย่างรุนแรง พระราชาจึงสั่งให้ทหารรีบวิ่งเข้าไปจับด้วยเกรงว่าเจ้ากวางตัวนั้นบาดเจ็บแล้วจะมีแรงวิ่งหนีไป แต่เมื่อทหารเข้ามาดูก็ต้องตกใจ เพราะเห็นเป็นเด็กเลี้ยงโค ถูกลูกธนูยิงเข้าที่หน้าอก สิ้นใจตายอยู่ตรงนั้น ทหารจึงอุ้มร่างของเด็กผู้เคราะห์ร้ายมาให้พระราชาดู พระราชาร้องอุทานด้วยความตกใจ รู้สึกเสียใจและรู้สึกผิดเป็นอย่างยิ่ง แล้วรีบสั่งให้ทหารแยกย้ายไปหาบ้านที่อยู่ของเด็กว่าอยู่ที่ใด เพื่อที่จะได้เชิญให้พ่อแม่ของเด็กมาที่พระราชวัง และต้องการที่จะแสดงความรับผิดชอบด้วย เวลาต่อมาทหารก็ได้พาพ่อแม่ของเด็กผู้เคราะห์ร้ายมาเฝ้าพระราชาในวัง เมื่อพ่อแม่เห็นศพของลูกก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจและอาลัยยิ่งนัก พระราชาได้เล่าให้พวกเขาฟังว่า เรื่องที่เกิดขึ้นเกิดจากความเข้าใจผิด คิดว่าสิ่งที่อยู่ในพุ่มไม้นั้นเป็นกวาง แต่เมื่อเรื่องเกิดขึ้นแล้ว ก็อยากจะชดเชยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยการนำเอาทองมากองสูงเท่าพระองค์ เอาธนูมาวางไว้บนกองทองนั้น แล้วรับสั่งกับพ่อแม่ของเด็กว่า เมื่อเรื่องเกิดขึ้นเช่นนี้แล้ว ขออย่าให้มีเวรมีกรรมแก่เราเลย หากพวกเจ้าไม่เอาโทษเรา เราก็จะให้ทองกองนี้แก่พวกเจ้า แต่หากไม่ยอมเอาทองไป ก็ขอให้พวกเจ้าเอาธนูที่วางอยู่ตรงนี้นะยิงเราให้ตายตามลูกของเจ้าเสีย เมื่อพ่อแม่ของเด็กได้ยินเช่นนั้น ก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำพระทัยของพระราชาเป็นอย่างยิ่ง แล้วกราบทูลว่า อย่าว่าแต่ชีวิตลูกของข้าพเจ้าเลย ถึงแม้ชีวิตของพวกเราทั้งสอง ก็ยอมถวายให้พระองค์ ผู้เป็นกษัตริย์ ผู้ทรงคุณธรรมได้เช่นกัน พระราชาได้ฟังก็คลายทุกข์ไปได้ และได้มอบทองคำกองนั้นกับเสื้อผ้าจำนวนมากให้แก่พวกเขา แล้วทั้งสองก็เดินทางกลับบ้าน ส่วนพระราชาอัยลันผู้ทรงคุณธรรม เมื่อรู้สึกสบายใจขึ้นแล้ว ก็ตั้งสัตย์ปฏิญาณตนว่าจะเลิกการล่าสัตว์ไปตลอดชีวิต และทรงปกครองบ้านเมืองและประชาชนอย่างสงบร่มเย็นตลอดมา สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ขอให้ได้ทอง หากกดแชร์ขอให้ได้เพชรพลอย และหากกดติดตามด้วย ก็ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สวัสดีครับ